สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ เอ็ม จี ศรีเมืองยนต์ค่ะ ดิฉัน นางสาววัชรีเรืองศรีค่ะ ตัวแทนจากบริษัท เอ็ม จี ศรีเมืองยนต์นะคะศูนย์ห้วยคุ้มนะคะ ทางมาม่วง สามสิบ วันนี้ของทางศูนย์เราจะมาแนะนำในตัว เอ็ม จี HS ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ราคาของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้า รถคันนี้ก็คือเป็นสีแดงค่ะ สีแดงโดดเด่นค่ะ สียอดฮิตเลยค่ะคันนี้ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime และไฟตัดหมอกค่ะลูกค้าค่ะ นี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime ในกรอบเดียวกันค่ะทำให้ดูโดดเด่นนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ จะให้ความชัดความสว่างในเวลาฝนตกแล้วก็เวลากลางคืนนะคะลูกค้า ด้านข้างจะเป็นล้อลอยขอบ สิบแปด ค่ะ ล้อลอยขอบ สิบแปด ในตัวท็อป ทุกรุ่นในตัวท็อปของทุกรุ่นนะคะ ด้านข้างของกระจกมองข้างจะมีไฟ เลี้ยวตกแต่งให้นะคะ เพราะคันนี้เป็นกล้องรอบคัน ก็ไฟ welcome light ค่ะ ต่อไปเป็นไฟ ด้านท้ายประตูท้าย ประตูท้ายของตัว เอ็ม จี เอช เอส เอ็กซ์ จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้านะคะพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดค่ะ ตัวนี้จะมาในพร้อมกล้องรอบคันนะคะ กล้องรอบคัน ต่อไปเราจะดูรายละเอียดข้างในกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะเชิญค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ด้ามตัดค่ะด้ามตัดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะปรับขึ้นลง เบาะปรับไฟฟ้าหกระดับค่ะปรับขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ push start ค่ะ กุญแจเป็น push start นะคะลูกค้าค่ะ ด้านในก็จะเป็นจอ touch screen สิบนิ้ว แอร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมเกียร์ ที เอส ที เจ็ด speed ออโต้ เจ็ด speed เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮ กันรถไหลนะคะพร้อมด้วยความหรูหราคือซันรูฟ ค่ะ panoramic sunroof นะคะ พร้อมม่าน ความกว้างของ ซันรูฟของเรานะคะในตัว เอ็ม จี เอช เอส X เนี่ย จะกว้างกว่าในทุก แบรนด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคานะคะ
อ่า ไปต่อครับ
ตอนนี้จะเป็นพร้อมกับถุงลมนิรภัยระบบความปลอดภัยอยู่ที่ ยี่สิบห้า จุดนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยอยู่ที่ หก ตัว กล้องรอบคัน ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นรถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับความหรูหราขนาดนี้ก็คือตอนนี้เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ที่ เจ็ดสิบสอง งวด นะคะเรามาดูระบบตัวหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วแล้วก็ระบบ iSmart นะคะที่มีอยู่บนหน้าจอของ เอ็ม จี เอช เอส X นี้นะคะ อ่าระบบแรกก็คือจะเป็นตัวแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับ แยกได้สองฝั่งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารและก็แอร์ตอนหลังค่ะ เป็นตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีน สิบ นิ้วพร้อมฟังก์ชันก็คือ Navigation ค่ะ ที่สามารถใช้ควบคู่กันกับตัว iSmart ค่ะสามารถส่งตำแหน่งที่อยู่จากตัวมือถือมาที่ตำแหน่งหน้าจอของตัวรถได้นะคะ เพื่อหาเส้นทาง การใช้ก็คือหมวดหมู่การหมวดการใช้ก็คือฟังก์ชันการการใช้งานก็คือเพลงออนไลน์ก็จะเพลงมีเพลงออนไลน์ของจาก True Music ให้ลูกค้าได้เล่นนะคะแล้วก็บลูทูธ ยู เอส บี นะคะเชื่อมต่อ จาก iPhone Android นะคะ
ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วมีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆอีก
ฟังก์ชันเจ๋งๆก็จะมีค่ะ อันนี้เบอร์นะคะ Easy Connect จดหมายกล่องจดหมายการแจ้งเตือนต่างๆ เช็คเวลาเข้าศูนย์ อันนี้เช็คการเข้าศูนย์นะคะลูกค้า การแจ้งเตือนการเข้าศูนย์ การนัดหมาย เช็คการประวัติการการเข้าบำรุงรักษารถนะคะ
อืมประวัติทุกอย่างจะอยู่ในนี้เลย
เราเช็คจากตัวรถได้เลย ใช่ค่ะ เราสื่อสารจากในรถได้เลยค่ะ ตัวนี้ รถคันนี้มีเบอร์หนึ่งเบอร์ไว้ให้ลูกค้าโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ใช้ฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือนค่ะลูกค้า เรายังมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบ ชั่วโมง ให้ลูกค้าได้ด้วย
อ่า
แล้วก็รถในตัวรถของ เอ็ม จี ค่ะ ทุกรุ่นเราจะมีการรับประกันตัวรถอยู่ที่ สี่ ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร แล้วก็เรายังมีฟรีค่าแรง ห้าหมื่น ค่าแรงช่าง ห้าหมื่น กิโลด้วยนะคะในทุกรุ่นค่ะ
โอเค
สำหรับรถเรานะคะ ทุกสีทุกรุ่นจะไม่มีค่าสีนะคะ จะไม่มีบวกค่าสีค่ะ ในทุกรุ่นนะคะ
ราคาอยู่ ราคาสีอยู่ในราคารถอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ราคาสีอยู่ในราคาตัวรถอยู่แล้ว ราคาของ เอ็ม จี เอช เอส ก็เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่ง อ่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ ตัวท็อปจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นของเรานะคะ อ่า ตอนนี้สูงสุดก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดเลยค่ะลูกค้า
ว้าว
ค่ะ ผ่อนกันยาวๆโดยไม่มีดอกเบี้ยเลยค่ะ ผ่อนรถเท่ากับราคาซื้อเงินสดค่ะ โดยไม่มีดอกเบี้ยเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็ยังให้ผ่อนยาวๆถึงอีก เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ
โคตรคุ้มครับ
ค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการหาตัวผู้โดยห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ลูกค้าค่ะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังของ เอ็ม จี เอช เอส X เนี่ยค่ะ จะมีแอร์หลังค่ะ สองช่องค่ะ แอร์หลังสองช่อง แล้วก็ช่อง ยู เอส บี อยู่ที่สองช่องให้นะคะ รวมข้างหน้าอีกสองเป็นสี่นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะกว้างปรับเอนได้ สิบสี่ องศานะคะ ปรับเอนได้ สิบสี่ องศาในระดับ
เห็นล็อก
สิบสี่ องศานะคะ
อ๋อ
ปรับเอนได้ สิบสี่ องศาค่ะ
ปรับได้สองระดับ
ปรับได้สองอ่าปรับได้สองระดับค่ะ
เอา
หนึ่งแล้วก็สองนะคะ ปรับได้
ครับ
สองระดับ เอนได้ สิบสี่ องศาค่ะ มีที่พักแขนกลางค่ะ
ว้าวหรูหราเลยทีเดียว
ที่พักแขนของเราไว้วางสิ่งของค่ะ วางวางแก้วน้ำนะคะ วางแก้วน้ำขวดน้ำค่ะ สองช่องนะคะอ่าอ่าเก็บของวางโทรศัพท์ เก็บสิ่งของกระเป๋าเงิน
อืม
ค่ะของมีค่าอย่างเงี้ยค่ะไว้ถ้าเราไม่ใช้งานสามารถเป็น
เป็นที่นั่งอีกหนึ่งที่ได้
ที่นั่งอีกที่นึงได้ค่ะ เป็นสามที่นั่งด้านหลังนะคะ เบาะเราปรับพับได้สี่แยกแยกสี่สิบหกสิบนะคะ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งตัวก็คือ ไอโซฟิก ค่ะ ตัวตัวไอล็อกเบาะเด็ก
อืม
เพิ่มเติมให้นะคะลูกค้าตัวนี้ค่ะ
ตำแหน่งล็อกคาร์ซีท
เข็มขัดค่ะคาร์ซีทค่ะ เอ็ม จี เอช เอส X ค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ในสเปคนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะลูกค้า แล้วมาพร้อมโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดให้ลูกค้า ได้ผ่อนยาวๆกันไปเลยโดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะลูกค้าค่ะยังไงฝาก เอ็ม จี ศรีเมืองยนต์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจของต้อมด้วยนะคะค่ะเรามีโปรโมชั่นดีๆเราจะมาแจ้งข่าวสารให้ลูกค้าได้ชมอีกขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ